อ่ะสวัสดีสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามสัญญาเลยสัญญาไว้ว่าจะลองทำอ่าคลิปแนะนำ GPS ให้สำหรับรถบรรทุกอะเนาะอ่ะอย่างนี้ทุกคนมี GPS อยู่แล้วแหละในโทรศัพท์อะเนาะโอ้มันคือว่าโฟกัสว่ะ อ่ะประมาณนี้นะอ่าไปที่ GPS นะ นะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อ่าไปที่ GPS เนี่ย หมายความว่าอ่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็พิมพ์ไปตรงนี้นะ ก็จะไปไหนจะไปท่าเรือจะไปอะไรเราก็พิมพ์ตรงนี้นะ อ่ะแต่ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้สักที่หนึ่งลูกค้านะที่ผมจะต้องไปพรุ่งนี้นะ อ่า แป๊บหนึ่ง อ่ะเรามาดูบริษัทยกตัวอย่างให้สักบริษัทหนึ่งนะสมมุติว่าเราจะไปบริษัทนี้ เอ็ม พลาสติกนะครับ แล้วก็มันก็จะมีปุ่มเริ่มนะฮะเริ่มเส้นทางปึ้ง อ่ามันก็จะบอก ประมาณนี้นะ อ่ามันก็จะบอกว่าห้าสิบหกนาทีสี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยต้องมีอ่ายี่สิบเก้ากิโลนะครับอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีนี้เห็นตรงนี้ป่ะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ป่ะข้างล่างมุมขวาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย อ่าสมมุติว่าเราจะไปเราก็กดนำทางมันก็เหมือนจะง่ายๆนะครับ
บริษัทเอส เอ็ม พลาสติกดีโป้
อ่ะ
จำกัด อาจปิดวันนี้
อ่ามันก็จะเหมือนง่ายๆนะครับมันก็จะเหมือนง่ายๆสำหรับรถเล็กก็แค่เนี้ยเราก็ไปตามเส้นทางเนี้ยแต่สำหรับรถบรรทุก อ่า
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนหนามแดงบางพลีแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหนามแดงบางพลี
โอ้ยหูเร็วอ่ามันก็เหมือนง่ายๆนะครับแต่ว่า อ่าสำหรับรถตู้คอนเทนเนอร์หรือรถบรรทุกเนี่ยควรดูให้ละเอียดกว่านี้นะครับผมแนะนำประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวประมาณนี้นะเดี๋ยวออกก่อนนี่เวลาเพื่อนเพื่อนพิมพ์เข้าไปนะครับบริษัทที่เอ็มพลาสติกอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่าเส้นทางไหนที่เราจะต้องไปเรากดตรงนี้ เส้นทางอื่น อ่าอีกทีนึงนะเพื่อนๆนะเส้นทางและอื่นๆเนี่ยตรงนี้ปึ้งอ่าอีกทีนะ นี่นะ กดตรงนี้ปึ้งนะตัวนี้ปุ๊บมันก็จะเห็นมาเป็นรูปแบบนี้นะครับคล้ายๆว่า Google Earth นะครับ มันก็จะบอกว่าตำแหน่งเลี้ยวนะเลี้ยวแต่ละเลี้ยวมันมีอะไร มันเห็นภาพเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูยกตัวอย่างสักที่หนึ่งนี่อย่างตรงนี้ปึ้ง มันบอกให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ปุ๊บอ่าเราจะมองอย่างนี้เราเห็นสะพานเลยนะความสูงมันได้นะ อ่าแล้วเราจะดูว่าเอ๊ะมันไปได้ไหมนะครับ ความสูงมันไปได้ไหมนะตรงนี้มันเลี้ยวได้และตรงนี้มันเลี้ยวได้ไหมกดปึ้งนี่อย่างนี้นะ นี่เพื่อนๆไม่สามารถเลี้ยวได้นะครับมันจะมันจะบอกแบบนี้เลยนะ ไม่สามารถเลี้ยวได้นะ สามเมตร สามจุดห้า เมตรนะครับเพื่อนๆพอจะมองเห็นไหม สามจุดห้า เมตรตัวเนี้ยหมายความว่า เราไม่สามารถไปตาม GPS นี่ได้แล้วนะครับรถบรรทุกก็คือ อ่าที่ผมบอกว่าการใช้ GPS ของรถบรรทุกต้องใช้ดุลพินิจนะครับนี่ ก็คือเปิดดูอย่างนี้นะมันไม่สามารถไปได้นะครับทีนี้เราจะไปยังไงล่ะ เราก็ไปเส้นทางที่น่าจะเป็นได้อ่าน่าเป็นไปได้นะครับอย่างเราอยู่ตรงเนี้ย อ่าถ้าเราพอเข้าใจอะเนาะ เราวิ่งไปแล้วนี่เราก็จะเลือกเส้นทางอื่นก็ได้นะครับหรือเรา เราไปทางนี้ก็ได้นะไปทางที่เราพอจะรู้จัก พอที่จะเข้าได้นะครับแล้วเราเปิด GPS หรือถ้าเราดูแล้วว่ามันไปไม่ได้นะครับเราก็โทรไปถามที่บริษัทหรือคนที่เขาเคยไป แค่นั้นเองนะครับอีกทีนะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ ผมจะยกตัวอย่างแค่ที่เดียวนะสมมติว่าเราจะไป บริษัท เอช เอ็ม นะครับประมาณนี้อันนี้มันมีประวัติอยู่เนาะนี่บริษัท เอช เอ็ม ปึ้ง เราจะไปเนี่ยเส้นทางเริ่มนะเส้นทางเรากดเส้นทางอะไรปึ้งปุ๊บมันจะมีบอกว่าเส้นทางและและอื่นๆเดี๋ยวนะ มันไม่โฟกัสหรอ นี่นะครับ มันจะบอกว่าเส้นทางและอื่นๆเนี่ยเรากดเลย ปึ้ง มันจะบอกทุกที่เลยเนี่ยตำแหน่งของคุณเนี่ย มันบอกอย่างนี้เลยนะครับมันบอกที่ลานจอดเลยเนี่ยตำแหน่งของคุณเนี่ย เนี่ยเป็นลานจอดอย่างนี้เลยนะมันบอกเป็นเหมือน Google Earth นะครับตรงขวามือนี่นะ มันจะเป็นเหมือนภาพบอกทั้งหมดเลยนะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกนะเราพยายามดูพยายามดูนะแต่ละที่นะครับว่า ตรงไหนมันพอที่จะติดอะไรไหมหรือพอที่จะไปได้ไหมนะครับเราก็เลื่อนเลื่อนดูเรื่อยๆนะ มีสะพานอะไรตรงไหนเราสงสัยเราก็แตะเข้าไปดูถนนมันใหญ่ไหมลองกดแตะตรงนี้ เอ้าถนนทำไมมันเล็กจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นหรือจะไปดูหน้าโรงงานเลย ไปดูหน้าโรงงานแล้วเลื่อนลงไปสุดข้างล่างเลยครับนี่บริษัทที่เราจะไปก็คือตรงนี้ ปึ้งนี่นี่เลยนะครับบริษัทนี่บริษัทอยู่ตรงนี้เลย ที่ที่เราจะจอดนี่คือตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยรั้วสีส้มๆเนี่ย เอาไปกันใหญ่ละ เอา นี่นะครับนี่นี่นะครับนี่นี่นี่บริษัทตรงนี้เลยนะครับที่เราจะไปเราก็จะเห็นภาพนะครับว่าเราจะต้องจอดยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกอีกทีนึง ตรงที่เราตรงที่เรากลัวนะครับก็คือความสูงนะครับรถบรรทุกรถพ่วงรถตู้คอนเทนเนอร์จะวงจะเลี้ยวได้ไหมนะมันสามารถดูได้ทุกอันแหละผมไม่มีเวลาจะกดให้ดูขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ยกตัวอย่างดูอีกที่หนึ่งตรงที่เดิมตรงนี้ปึ้งอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมนี่มันไม่สามารถจะเลี้ยวได้มันจะเป็นบอกว่าให้เลี้ยวใต้สะพานอย่างเงี้ย เราก็กดดูความสูงนะครับเราก็กดดูความสูงเห็นไหมสามเมตรจุดสามจุดห้าเมตรเนี่ย ไม่สามารถเลี้ยวได้นะครับเราก็ต้องใช้เส้นทางอื่นอื่นนะครับ หรือถ้าจะเป็นอย่างนี้ ปึ้งอย่างนี้นะครับ มันเลี้ยวได้อย่างเงี้ยมันเลี้ยวได้นะครับ เราก็สังเกตดูความสูง เราก็เลื่อนเลื่อนดูอย่างเงี้ย มันดูได้นะ มันคล้ายๆกับเปิด Google Earth นั่นแหละนะครับ ตรงเนี้ยมันเลี้ยวได้ ก็ไปได้ ตรงไหนที่เลี้ยวไม่ได้ ก็หมายความว่าคลิปนี้นะครับ GPS ที่เรา เปิดให้ดูเมื่อกี้ไม่สามารถไปได้ตามที่เราอยากจะไปนะครับ เราเป็นรถบรรทุกหรือรถตู้คอนเทนเนอร์สูงๆ เราควร ศึกษาและเข้าดูแบบผมเนี่ยแบบ Google Earth ดูภาพไปด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันเลี้ยววงประมาณไหนความสูงประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนึง มันจะไม่สามารถเลี้ยวได้เลยนะเพื่อนๆหรือถ้าเราจะไปโรงงานลูกค้าเนี่ยเลี้ยวสุดท้ายตรงไหนนี่มันบอกอย่างนี้เลยนะ นี่เราจะต้องไปเลี้ยวตรงนี้เลยนะสุดท้ายตรงไหนนี่ เราสามารถเห็นภาพแบบอย่างนี้เลยนะครับลูกเห็นแบบ บริษัทลูกค้านี่อย่างนี้เลยนะ นี่นะครับบริษัทลูกค้าเราจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับ Google Earth ก็คือถ้าใครรู้แล้วนะครับ ก็ กดข้ามไปนะฮะไม่ต้องรับชม แต่ถ้าสำหรับน้องใหม่ ผมพอดีมีน้องๆนะครับ หลายคนเข้ามาถามนะครับ ว่าพี่ใช้ GPS ยังไงเขาใช้ไม่เป็นนะหลายๆ คนใช้ไม่เป็นเนาะ แล้วก็บางคนก็ใช้เป็นแล้วก็กดข้ามไปสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเวลากดใช้ GPS ก็สามารถดูตรงนี้ได้อีกทีนะเพื่อนๆนะ สมมุติว่าเราเข้าไปที่ GPS นะอ่าอีกทีสุดท้ายแล้วนะนี่เราเข้าไปที่ GPS เรานี่กดไปตึ้งอย่าง GPS อย่างนี้นะครับ แล้วเราค้นหาจะไปที่ไหนก็ตามนะฮะแต่ผมยกตัวอย่างให้บริษัทนี้นะ บริษัทที่ผมจะไปพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกเส้นทางเลยพอเส้นทางปุ๊บมันก็จะมีมุมด้านขวาตรงนี้ มันจะบอกว่าเส้นทางและอื่นๆเราก็กดเข้าไปเลย อ่า แล้วมันจะบอกนะครับว่าจะเลี้ยวตรงไหนยังไงครับ อย่างที่ผมบอกเราเราก็ดูเรื่อยๆ ถ้ามันสงสัยว่าเป็นสะพานมันสูงหรือต่ำเราก็กดเข้าไปปึ้งอย่างเงี้ย นี่อย่างที่ผมบอกอย่างเงี้ย เห็นไหมแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าเส้นทางนี้เราจะสามารถไม่สามารถไปได้ติดความสูงนะครับสำหรับรถบรรทุกหรือรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับสำหรับน้องใหม่ที่ยังใช้ GPS ไม่เป็นสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ